ผู้ที่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะจะยืนยันการใช้สิทธิ์ได้ที่ไหนได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรคลิปนี้เถ้าแก่ใหม่จะมาสรุปให้ฟังครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านที่ได้เข้าร่วมโครงการเราชนะนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในกลุ่มที่เป็น ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือในส่วนของที่ได้สิทธิ์ในเรื่องของคนละครึ่งเที่ยวด้วยกันนะครับและก็ท่านที่ลงทะเบียนไปนะฮะสำหรับท่านที่ได้รับสิทธิ์นะครับท่านสามารถที่จะยืนยันการใช้สิทธิ์ของท่านได้นะครับผ่านแอปพลิเคชันตัวเป๋าตังนะครับและเบื้องต้นอย่างแรกนะครับท่านต้องมีการติดตั้งแอปพลิเคชันตัวเป๋าตังให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คราวนี้ครับการยืนยันการใช้สิทธิ์นะท่านสามารถที่จะยืนยันการใช้สิทธิ์ของท่านเนี่ยได้ในวันที่ 18 กุมภานะครับย้ำนะวันที่ 18 กุมภาเนี่ยท่านเปิดดูโทรศัพท์ของท่านนะครับเปิดดูโทรศัพท์ของท่านเนี่ยมันจะมีปุ่มขึ้นมานะครับปุ่มในส่วนของแอปพลิเคชันตัวเป๋าตังนะครับให้ท่านยืนยันสิทธิ์นะครับขั้นตอนเป็นอย่างนี้ครับ ท่านเข้าไปในแอปพลิเคชันตัวเป๋าตังนะฮะแล้วก็ไปดูในส่วนของที่เป็น G Wallet นะฮะ พอเข้าส่วนของ G Wallet นะครับก็จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็นเมนูในส่วนของเราชนะนะครับท่านกดเข้าไปนะครับเพื่ออ่านข้อตกลงและก็เงื่อนไขต่างๆนะครับกดยอมรับนะครับในส่วนของเงื่อนไขข้อตกลงต่างๆนะครับหลังจากนั้นนะครับท่านระบุที่พักอาศัยจังหวัดที่ท่านอยู่ปัจจุบันนะหลังจากนั้นครับท่านก็ยืนยันนะที่พักอาศัยของท่านนะครับว่าท่านอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ เมื่อท่านยืนยันที่อยู่ปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าหลักของโครงการเราชนะนะครับก็จะเห็นเงินนะเห็นเงินในส่วนของที่เข้ามานะครับ 1,000 บาทแรกนะครับโครงการนี้ครับท่านจะได้รับ 7,000 บาทนะ ก็จะมีเงินเข้านะครับเป็นรายสัปดาห์ไปนะครับสัปดาห์ละ 1,000 ท่านสามารถนำเงินนี้ครับไปใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันตัวเป๋าตังได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นการยืนยันสิทธิ์นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับยืนยันสิทธิ์ก็อย่างที่แจ้งนะเริ่มวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับก็รอนิดนึงจะได้สิทธิ์คนละครึ่งเที่ยวด้วยกันนะครับแล้วก็มาลงทะเบียนในส่วนของที่เป็นเรา ชนะนะฮะท่านได้สิทธิ์ไปก็มายืนยันสิทธิ์ของท่านวันที่ 18 นะครับหรือท่านที่มาลงทะเบียนนะครับตั้งแต่วันที่ 29 และท่านได้รับสิทธิ์นะครับก็มายืนยันสิทธิ์ในแอปพลิเคชันตัวเป๋าตังนะครับในวันที่ 18 กุมภาพันธ์นะครับวิธีการก็ตามที่ผมแจ้งคราวนี้ครับในส่วนของการใช้เงินนะใช้เงินใช้ยังไงนะครับท่านสามารถใช้เงินผ่านแอปพลิเคชันตัวเป๋าตังได้เลยนะครับวิธีการก็คือนะครับท่านก็ไปที่ร้านค้านะที่เขารับแล้วก็เข้าร่วมโครงการนะครับตัวเราชนะนะครับท่านเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับของตัว เป๋าตังนะครับเข้าไปที่เมนูหลักของเราชนะนะครับหลังจากนั้นครับท่านก็กดปุ่มนะมันจะมีปุ่มขึ้นมาให้สแกนนะครับท่านกดปุ่มสแกนเพื่อไปสแกน QR code จากร้านค้านะครับจากร้านค้าที่เราเนี่ยไปซื้อของกินของใช้ของบริการใช้บริการเรื่องของพี่วินมอเตอร์ไซค์ค่ารถค่าเรืออะไรต่างๆนะครับที่เขาร่วมกันก็สแกนจากตรงนี้นะครับหลังจากนั้นครับเมื่อสแกนเสร็จแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาว่าค่าบริการตรงนี้เท่าไหร่ยังไงนะครับมันก็จะถูกตัดไปในบัญชีเราได้เลยนะครับ เมื่อขึ้นมาแล้วครับเราก็ต้องกดปุ่มเพื่อยืนยันนะยืนยันในเรื่องของการใช้สิทธิ์นะครับก็ใช้พินนะพินทั้งหมดเนี่ย6หลักนะครับกดพิน6หลักเพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์นะครับ เมื่อยืนยันการใช้สิทธิ์เรียบร้อยนะครับมันก็จะมีปุ่มในส่วนของที่เราหักเงินในส่วนของ G Wallet ของเราไปเรียบร้อยนะครับก็เป็นการ confirm ก็จะได้ในเรื่องของสลิปหลักฐานการใช้สิทธิ์ต่างๆนะครับยืนยันสิทธิ์นะผมย้ำวันที่ 18 นะครับก็เข้ามายืนยันสิทธิ์ในแอปพลิเคชันตัวเป๋าตังไปโหลดตัวแอปเป๋าตังแล้วก็ยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังให้เรียบร้อยนะครับเริ่มใช้สิทธิ์ได้นะครับตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์วิธีการในการใช้เงินนะครับก็ตามที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ